ข้าเนี่ยได้ข่าวมาว่ามีลูกเล่นหน้าใหม่ที่พยายามจะเป็นราชาโจรสลัดนะ แต่ว่าแน่นอนว่าข้าไม่ให้ตำแหน่งนั้นไปหรอกนะ ซึ่งถ้าเจ้าอยากจะได้ตำแหน่งนั้นแล้วก็เจ้าจะต้องเอาชนะข้าให้ได้ก่อน เข้าใจหรือไม่ล่ะเจ้าลูกี้หน้าใหม่นะ ถ้าเจ้าเข้าใจแล้ว ก็จงออกเดินตามซะ ออกเดินตามหาวันพีซยังไงล่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ บ้าบอคอแตกสิ้นดีเลยอ่ะ ไปเถอะ ไปดีกว่าไป
Two thousand years later.
ไอหมอนั่นมันเป็นอะไรของมันวะ เฮ้ยบ้าบอเฮ้ยไอไอไอบ้าบอมันเป็นอะไรของมัน เอาละครับผม สวัสดีคนดูที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับเรามาอยู่กับแมปของ Blox Fruit กันอีกเช่นเคย ซึ่งวันนี้นะครับเรามาอยู่กับลูกี้หน้าใหม่ที่มีชื่อว่าจิมมี่นะครับ
สวัสดีครับผมชื่อจิมมี่ครับ ความฝันของผมเนี่ย ผมจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย
เออ ก็หวังว่าเองจะเป็นได้แล้วกันนะ อ่ะแล้วครับผม ซึ่งการผจญภัยของจิมมี่จะเป็นยังไงแล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับ let's go อย่างแรกเลย เรามารับ quest ครับผม แน่นอนเรามารับ quest กันดีกว่านะครับ quest จากไอ้เจ้า Bandit Quest Giver นะครับ นี่ครับ มีแบบว่า อ่า เราต้องล่าค่าหัว อ่า ห้า Bandit นะครับ ก็คือโจรห้าคนนั่นเองนะครับผม นี่โจรห้าคนก็เอามาจากนี่ครับ แน่นอนว่าคนเล่น อ่า Blox Fruit เนี่ยก็ต้องแบบว่าอะไรอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหม ก็ต้องเคยมีแบบว่า แบบว่าต้องเริ่มจากที่นี่อยู่แล้วนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับผม อ่ะ อย่างแรกเลยเรามาฟาร์ม bandit กันดีกว่านะครับ เออ เออ มาสิวะ แน่จริงก็มา เดี๋ยวนะ ผมรู้แล้วทำไมผมไม่ไม่ได้ยินเสียง ลืมเปิดนี่ เออ อ่า มา แกน่ะ เออ เอ้ย มาดิ โอ้ย กระเด็นเลย มา มันจะไม่จบหรอก เออ มาเลย นายจริงก็มาไอ้พวกโจรกระจอกเลย นี่ไงล่ะ ไอ้ไอ้ แก แกน่ะตายซะ ตายซะไอ้โจรกระจอก ไอ้ไอ้ไอ้นี่ ไอ้ไง มา สองลุมหนึ่งก็เจ๊งได้ มาดิ มาดิ พวกกันไม่กระจอกจังวะ เอ้ย แม่งเอ้ยกว่าจะตาย อย่าตายจะคิดแบบเลย เออ นี่โอเค เวลก็อัพซะเยอะเลยนี่ครับ จากเวลหนึ่งไปเป็นเวลห้าเลยนะครับ ลิ้นพันกันเลยทีเดียวนะฮะ อ่า แล้วก็มา อ่า เอาเป็น เอ่อ อันนี้ก่อน melee นะครับผม นี่ครับ จะได้ damage แรงๆก่อนเนาะ อ่า แล้วก็มารับ quest ต่อเลยนี่ครับผม มา อย่าผม การผจญภัยของจิมมี่เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นนะครับผม มา นี่โจรกระจอก มาห้าคนเลยมาไปเจอกระจอกเลย เออ มา ไอเบนเนี่ยฉันเหนื่อยละ นี่นั่นจริงก็มา มาหมดเลย นี่ไง มาสิวะ จริงก็มา ไอพวกโจรกระจอกเออ เออ เอออืมนี่อ่ะ นี่แหละคือ skill ทั้งหมดของฉันนะ พวกแกเข้าใจหรือยัง อีเอ้ยเรา level up รัวๆเลยนะครับผมอ่ะ ตอนนี้เรามีเงินหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับผม ว่าแต่ไอ้ดาบนี่มันอ่าต้องเท่าไหร่นะ คาตานะหนึ่งพันอ่านี่ไงเราซื้อได้แล้วนะครับผมนี่ เราซื้อคาตานะไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็มีสอง skill เนาะ skill Z กับ skill X นะครับ skill แรกอ่าใช้ Mastery หนึ่งนะครับ skill ต่อไปใช้ยี่สิบนะครับผม นี่ skill แรกเป็นการแบบว่าเหมือนโซโล่อะเนาะเป็นท่าที่โซโลแบบกำดาบเงี้ยแล้วก็จะแบบพุ่งปุ๊บไปแบบว่องไวเลย นี่ครับเป็นท่าอย่างงี้ครับแล้วก็ฟึบเห็นไหมโคตรไวอ่านะครับเรามาฟาร์มกันต่อเลยดีกว่านะครับ นี่ไง บอกเลยฉันเนี่ยแหละไม่ธรรมดา นี่ ฉันเนี่ยแหละฝีมือที่จะเป็นว่าที่ราชาโจรสลัดนะนะ เห็นไหมเห็นหมัดของฉันไหมดูน่ากลัวไหมล่ะ เอาละครับผมอ่าต่อไปเราจะอัพเป็น defense แล้วกันเนาะ ว่าแต่เวลเท่าไหร่นะที่เราจะไปเกาะลิงได้อะ เดี๋ยวขอดูก่อน เอ๊ะว่าแต่เวลเท่าไหร่นะถึงจะไปเกาะลิงได้โอ้เวลสิบห้าครับผมนี่เวลสิบห้า ต้องเวลสิบห้าก่อนที่จะไปเกาะลิงได้นั่นเองนะครับอ่ะ ไปฟาร์มให้ถึงเวลสิบห้ากันก่อนเลยนะครับผม นี่ไง นี่ไง เออ ตอนนี้เราเวลสิบนะครับผม เราเวลสิบแล้ว ว่าแต่มันคืออะไร คืออะไรอ๋อเราสามารถเกาะไปเกาะลิงได้แล้วเหรอ เฮ้ยไปได้ไวกว่าที่คิด ต่อไปเราเอาเป็น ป้องกันไว้นะครับเพราะว่าเกาะลิงเนี่ย damage จะเริ่มค่อนข้างแรงแล้วนะครับ ว่าแต่ผลเนี่ยมันจะ อืม โอ้ ให้ตายสิ ดูนี่สิผลกิโลต้องใช้ห้าพันเลยนะตอนนี้ฉันมีแค่พันเดียวเองอ่ะ โอ้แย่จังเลย ให้ตายดิ เราไปเกาะลิงกันเลยดีกว่านะครับผมอ่าเอ้ยระหว่างทางแวะเกาะนี้ก่อนดีกว่านะครับแวะเกาะกลาง นะครับ เราไปแบบว่าเอาหีบเอาอะไรก่อนนะฮะ อ๋อ ผมก็ไม่ได้ชำนาญเรื่องเล่น Blox fruit อะไรขนาดนั้นนะครับผม อย่างแรกเรามารับกล่องก่อน เอาหีบ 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 สมบัติ โอ้ แล้วก็มีข้างบนอีก แต่ตอนนี้ฉันน่าจะกระโดดไม่ถึงละ ไม่ถึงหรือเปล่าวะ อ๋อ ไม่เป็นไร มีบันไดครับผม นี่ เออโอ้ย โอ้ย เอ้ย อ๋อ มีหีบเยอะเลย เราก็มาเก็บตังค์กันก่อนดีกว่านะครับ เก็บตังค์จากที่นี่นะครับผม อ่ะ ตอนนี้เราอยู่เกาะกลางก็ save ก่อนเลยแล้วกันนะฮะ เออ ลุง ฉันขอ เอ่อ home point ที่นี่นะ ฉันขอ save point ที่นี่แล้วกัน เออ มันมีที่อื่น มันมีแบบว่าหีบอีกไหม อืม ไม่แน่ใจ เดี๋ยวนะ ผลมันต้อง เอ๊ะ กูต้องไม่เอาผลที่ไหน อ๋อ อ๋อ ที่นู่น ที่นู่น อ๋อ ไม่ได้เล่นนานนี่ก็ลืม เอานะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวเราก็ไป ทำไม ทำไม skill Z กูมัน อ๋อ ค้าง เฮ้ย เรือฉัน อ๋อ อยู่นี่ เรือฉันอยู่นี่ เอาเจ้า เราไปเกาะลิงกันเลยดีกว่านะครับ อีกไม่ไกลนะครับ อีกร้อยกว่าเมตรเอง เออ ไปกัน วันนี้ ฉันจะไปถึงเกาะลิงให้ได้เลยนะครับ อืม เรามา home point กันก่อนดีกว่านะครับ เมื่อมาถึงที่นี่แล้วนะครับ นะ อย่างแรกที่มาก็แน่นอนนะครับ เรามาฟาร์มนั่นเองนะครับ อย่างแรกคือเราต้องมาฟาร์มนะฮะ อ่า เฮ้ย ลิงจะไม่ฆ่ากูใช่ไหม ขอดูก่อนนะครับว่าเราต้องใช้เงินเท่าไหร่ในการ เอ่อ สุ่มผลนะครับ นี่ Blox fruit กาชา อ๋อ เราต้องเวลห้าสิบก่อนให้ตายสิวะ เฮ้ย นี่ไงมันควรใช้เปิดแสง เออ เรามารับ quest กันก่อนเลย นะฮะ เป็น quest monkey นะครับ monkey นี่ โอเค รับ quest monkey เป็นที่เรียบร้อยนะครับ quest monkey ก็คือเราต้องตีลิงนี่ครับ นี่ฮะ ตีลิง แค่นี้เอง โอ้ย แต่ลิงว่า แต่ลิงอาจจะ damage แรงนะครับ damage แรงกว่าเกาะเก่านะฮะ มาสิวะ ก็มาเซ่ให้ตายดิ ไอ้ไง อย่าดูถูกฉันนะเว้ย เออ เออ ฉันไม่ด่ามันเอาดิ เออ เอาดิ แล้วก็หมัดที่รุนแรง เฮ้ย เดี๋ยว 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 แกกันได้ไปไกลเกินไปแล้วนะ เฮ้ย อึบ อึบ ไม่ไง มาดิ ไม่ไง ว้า สุดยอดไปเลย ให้ตายเด้ อย่าทำอะไรฉันเลย อย่าทำอะไรฉันเลย ไอ้บ้าเอ้ย นี่ไง quest เสร็จไปที่เรียบร้อย อุ้ย ให้ตายดิ ตอนนี้เราอัพเป็น อัพ melee ไปครับ อัพควบคู่ไปนะฮะ นี่ อัพควบคู่ไปเลย เนี่ย อ๋อ อันนี้คืออะไรอ่ะ คือเหมือนว่าเราจะได้ quest ใหม่ใช่ไหม กอริลล่าเหรอเนี่ยกอริลล่ากอริลล่าอยู่เอ่ออยู่อีกโซนหนึ่งนะครับ เฮ้ย ผลเอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่างน้อยก็ขออะไรก็ได้ผลนะตอนเนี้ย <gasps> โอ้ my god Oh my god thank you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  thank โอ้ยตัวเองเยอะไป โอ้กินเลยยำยำยำ โอ้ ตอนนี้เราแบบว่าได้ผล อุ้ยโอ้โหตอนนี้เราได้ผลฟอลคอนเนี่ยครับด้วยความโชคดีเนี่ยครับด้วยความหวังดีจาก คนคนหนึ่งเนี่ยครับผมเราจะติดนี่นาย เราจะเดี๋ยวนะ โอ้ยปีกโอ้โหแล้วมันบินไงอ่ะ เอ้ยไอห่าเอ้ยมันบินไง กูบินไม่เป็น นี่เหรอ อ๋อมีปีกแล้วมึงบินได้ไหมเนี่ย มึงบินได้ไหมเนี่ยอ๋อนี่ไงต้อง Mastery ยี่สิบนะครับผม นี่เรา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 ได้แบบว่าผลฟอลคอนนี่ครับผมเออก็โชคดีนะ นี่ไง skill X เนี่ยครับเป็นการโจมตีเนาะ skill Z เป็นการแบบว่าเอาปีกออกมาเนี่ย นี่ครับเฮ้ย หายอ๋ออีกทีอยู่นู่น ตกใจว่า นี่ชวิงชวิง มาดิลิงจ๋อย เข้ามาเข้ามานี่เราจะเก็บ mastery จากอันนี้ก่อนเลย นี่ครับผม เอ้ยไอจ๋อมานี่เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้มันตายแค่ตัวเดียวเอง ไอตัวอยู่ไหนอะ ไอตัวหาย เอาไอจ๋อ เมื่อกี้มันมีสองตัวไม่ใช่เหรอไอตัวหายไปไหนวะ ช่างมันเถอะ ไอไอจ๋อไอจ๋อ นี่ไอลิงจ๋อ มาดิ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  โอ้ยเอ้ยเว้ยเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจใจเย็นพวกใจเย็นพวกเฮ้ยใจเย็นพวก ใจเย็นพวกใจเย็น นี่ไง มา นี่ไงมาดิ นี่ไงโอ้โห แม่งกระเด็นไกลเลย แล้วกูก็ต้องตามคอยเก็บเนี่ย เฮ้ยมีจ่อยตัวนึงจะตายนี่เราต้องเก็บ mastery ก่อนนะครับ นี่ไง นี่ไงต้องเก็บ mastery ก่อนนี่ไงเฮ้ยได้แล้วแหละ ช่วยเหรอเฮ้อ เฮ้ยเราสามารถฆ่ามันได้ไหม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเราต้องเริ่มอัพผลแล้วครับ เฮ้ยโอ้โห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  เฮ้ย โอ้เชิด โอ้ มันตายแล้วเหรอ เฮ้ยแต่ไปท่ามันเป็นงั้น เฮ้ยไม่อย่าทำอะไรฉันเลย ฉันก็เป็นแค่นกธรรมดา นี่ <laughs> มึงเป็นนกกว่านี้ เอาละมาฟาร์มกันต่อดีกว่า มันเรื่องของเรามันเรื่องของเราเฮ้ยไม่ไม่คุณผู้หญิงอย่าไม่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  ไม่โอ้ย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  เอา ไม่อย่ารังแกผมเลยผมมีอยู่แค่นี้เอง ผมมีตังค์อยู่เนี่ยสี่พันหกอ่ะคุณจะเอาอะไรจากผมเนี่ย มาลิงจ่อลงมาเออฉันจะได้ฟาร์มง่ายๆนี่ครับโอ้ยง่ายซะจริง นี่ไง นี่แน่ นี่ skill ไป ตอนนี้เหลืออีกแปดเอ้ย <laughs> ไม่ใช่อีกสามตัวนะครับที่เราจะต้องฆ่ามันให้เรา มาดิจ่อมาดิไม่จริงก็มา มา เอาไม้หมดนั่นแหละเอ้ยเราต้องขึ้นทางนี้ผม นี่แล้วก็ฟาร์มสบายเนี่ยครับ เป็น trick ที่แบบว่าคนหลายคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วล่ะเนาะ นี่เออต้องเหลือเลือดให้หน่อย แล้วก็ปั๊บนี่เออ ฟาร์มสบายเลยพอได้ผลมาเนี่ยครับผมถึงว่าจะไม่ใช่ผลที่แบบดีอะไรเลยแต่ว่าแต่ว่าก็ดีกว่าไม่มีเนาะ โอ้เช เราเอากล่องกันดีกว่า เฮ้ยเออ เฮ้ยเออนี่ไงได้กล่องละโอ้ยจะเอาเวนเลยติด เอาละเราเหลือไอ้จอยตัวเดียวที่ต้องฆ่าไอ้จอมาดิ มาดิจอมาดิ มาดิจอ มาดิ โอ้ยตกใจ นี่เอาเฮ้ยอย่าอย่าตกนะ เอาบอกว่าอย่าตกไอ้ไปเลยที นี่ไงแล้วก็ปั๊ม เรียบร้อยครับผม โอ้ตอนนี้เราเวลสิบเก้าแล้วนี่ครับอ่า นี่เอาผลเอาผลไป เอ้ยเอ้ยเอ้ยตกมึงจะตกดินี่ไงฉันสามารถ ไปฆ่าเจ้าคิงกอริลลาได้แหละ มาเจ้าคิงกอริลลาวันนี้แหละแกจะต้องตายนะ กอริลลาคิงเนี่ยครับอ่า ก็จะได้เป็นบอสเป็นบอสเนาะเรียกว่าบอสได้ไหมน่าจะได้แล้ว เนี่ยครับผมเราก็จะได้เป็นเงินแล้วก็เป็น เอ็กซ์ พี เยอะกว่าที่เอ่อหลายๆตัวผ่านมานะครับ กูมึนเนาะ มาเจ้าคิงกอริลลาวันนี้แหละก็จะต้องตาย นี่ไง combo ไปนี่ไงเราจะต้องโจมตีข้างบนนี้ครับ นี่ฮะ เออ เออแค่นี้ก็สบายนะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยแต่แต่ต้องต้องระวังท่านี้มันเลยอะให้ตายดิ โอ้ยไอเวนเอ้ยมันเริ่มโจมตีฉันละนี่ไง อย่ามาใกล้ฉันนะเว้ย นี่แล้วก็หลบนะครับ ประมาณนี้นะฮะ เฮ้ย แล้วก็นี่ โอ้ยยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ย ฉันต้องการจะอัพ mastery นะ แต่แกไม่ตายสักทีอ่ะ นี่ต้องรออีกทีเดียวเนี่ย ต้องรออีกทีเดียวน่าจะตายแล้วล่ะ นี่ไง ไงล่ะ ตายสักแกน่ะ โอ้เราก็เวลอัพเป็นเยอะเลยเนี่ย อ่า แล้วก็เพิ่มพวกนี้ด้วย ต้องอย่าลืมเพิ่มพวกนี้ด้วย พวกนี้ก็จำเป็นนะฮะ อ๋อ วันนี้เราก็ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จเยอะเลยนะฮะ เออ ตอนนี้เรา mastery level สิบห้าแล้วนะครับ โอ้ย มีคนใช้ผลโมจิตื่น โอ้ย มีผลไหม โอเค ขอโทษ ขอโทษครับพี่ เอ้ย นายน่ะ ฉันขอผลนายได้ไหม ถ้านายไม่ใช้ เออ เขาไม่ทิ้งผลอะไรเลย ให้ตายเลย แน่ แน่ นี่นาย ฉันขอผลได้ไหม โอ้ เอ้ย เดี๋ยวนะคาตานะผมหาย เออ นี่อ๋อเหมือน โอ้ย ไอ้ตัวบายคนที่ใส่ไม่ดี เฮ้ย โอ้โห โอ้โห มันใช้ผลโมจิตื่น หายไปเลย มัน มันโมจิหายไปเลยฮะ อ่ะ ก็คลิปนี้พอแค่นี้นะครับ สำหรับเจ้าลูกี้จิมมี่นั่นเอง เอาขึ้นไปดิ เนี่ยฮะ วันนี้เราก็ถือว่าเวลยี่สิบสี่เนี่ยครับผม อ่ะ ก็ประมาณนี้ก่อนเลยกันนะครับ ก็ถ้าใครอยากติดตามการใช้ชีวิตในแบบว่าท้องทะเลของจิมมี่นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย